อืม ดีเลิศค่ะ
ดีแล้ว
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ หรือสิ่งที่เราคาดหวังมันดีกว่าสิ่งที่เราคาดหวัง
อืม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วสำหรับคำว่าสมุนไพรเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมาก
อืม ครับ
แต่พอเราได้กินแล้วเราหายเรารู้สึกว่ามันเกินกว่าสิ่งที่เราคาดหวัง
อ๋อ
จึงมองว่ามันดีเลิศค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตติกาเสลานนท์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เนื่องจากเรามีกิจกรรมของลูก และเราก็ต้องรีบพาตัวเองไปทำงาน ก็จะรีบกินมื้อเช้า มื้อกลางวันก็จะรีบกิน เพราะว่าด้วยภาระของงาน เราก็รีบอีกเหมือนกันค่ะ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยก็ไม่ค่อยรีบมากค่ะ แต่ว่าบางทีเราถึงบ้านช้าอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้มื้ออาหารที่มันห่างกัน ส่วนใหญ่จะเป็น อ่า ปิ้งย่างบ่อยมากค่ะ
อืม
ปิ้งย่างบ่อยมากก็จะมีปัญหาเรื่องย่อย เพราะว่ามันเป็นปิ้งย่าง เป็นในช่วงแรกๆสมัยเรียนปริญญาตรีค่ะ
ครับ
เรา เรามีอาการปวดท้องเนื่องจากอันนั้นมันเกิดจากความเครียดอะค่ะ
ครับ
ใช่ แต่พอมามันก็เหมือนก็หายไปช่วงนึง พอช่วงที่เราเริ่มทำงาน มันก็จะมีหลายภาวะ เรื่องอาหารไม่ตรงเวลา อ่า กินไม่ถูก กินแบบว่ากินตามใจปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเริ่มมีภาวะนี้มากๆ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าหมอบอกว่าเราเป็นโรคเครียดลงกระเพาะ พอนานๆเข้า อ่า สักช่วงที่แต่งงานแล้วอะค่ะ
ครับ
สิบ ปีมาเนี้ยค่ะ สิ่งที่มันพบเลยก็คือเรามีกรดไหลย้อน เราปวดท้องด้วย อันนั้นคือแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราหาหมอ สามโรงพยาบาลที่เราไปนี่คือทางเดียวกันหมด เรามั่นใจแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มมาคือเป็นกรดไหลย้อนค่ะแต่เรารู้สึกว่ามันเราอยากได้ความมั่นใจ เราก็เลยเปลี่ยนไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
เป็นรัฐบาล
อ๋อ
ซึ่งก็คล้ายๆกันแนวทางการรักษา
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนไปเป็นเอกชนอีกครั้งหนึ่ง พอดีว่า อ่า ทางมหาลัยอะค่ะ จะมี มีเกี่ยวกับสวัสดิการสุขภาพ เราก็เลยเปลี่ยนไปใช้ของ
อ๋อ ครับ
ของมหาลัย
อ๋อ
ก็ทางเดียวกันหมดเลย เราก็เลยมั่นใจว่ามันใช่
อืม
เอาเริ่มกินยาจริงๆ แปด ปีได้แล้วมั้งคะอ่ะมันจะมีหยุดเป็นช่วงๆ อาจจะประมาณเดือนละครั้ง สองเดือนครั้ง แต่ว่าพอหลังๆระยะถี่มันกลายเป็นบางเดือน
อืม
เดือนหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ มัน มันรู้สึกว่ามันถี่มากขึ้น เราเลยเป็นกังวล มัน มันอยู่ข้างใน แต่ว่าเรามีการส่องกล้อง แต่ทุกครั้งที่ส่องกล้องก็ หมอก็จะบอกว่าเป็นเหมือนกระเพาะอักเสบ
เป็นแผล
เป็นแผลใช่ อย่างล่าสุดที่ส่อง ส่องเสร็จแล้วก็หมอเขาก็จะตัดชิ้นเนื้อไปนิดนึงเพื่อ อ่า
วิเคราะห์
วิเคราะห์ว่ามีเชื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันเราไม่โอเคแล้วค่ะ
อ๋อกด
แต่เราใช้ชีวิตกับการปวดท้องมานานเราก็เลยชินมั้งค่ะ แต่พอมันมีอาการร่วมที่มันมากกว่าการปวดท้อง
ครับ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยสองโรคแล้วอะ แต่มันมีกรดไหลย้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็
ซึ่งมันน่ามันมันน่ากลัวสำหรับเราแหละ เพราะว่ามันสองรายการแล้ว จริงๆอาการแสบท้องมันเหมือนเป็นอาการเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่ได้แสบท้อง
ครับ
พอเราเริ่มแสบท้องแล้วเหมือนเราก็ยังไม่รู้ที่จะไปเดินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเรายังนั่งอยู่หรือหรือกินข้าวเสร็จบางคนกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกรดมันจะขึ้น
ครับ
พอนี้เวลากรดมันขึ้นเราจะรู้สึกได้มันเหมือนจะเป็นน้ำขมๆคอขึ้นมาแล้วตีขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้เราแสบท้องเราจะรู้สึกว่าทรมานถ้ามันขึ้นมาถึงช่วงช่วงคออย่างเงี้ยค่ะ เรามีความถี่ในการหาหมอค่อนข้างเยอะ
ครับ
เดือนหนึ่งสองครั้ง
อืม
มันไม่ มันไม่ได้น้อยอะค่ะคือเดือนหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแฟนก็เลย ก็ปกติเขาไถ TikTok ดูอะไรของเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขามาเจอขมิ้นฟู่
ครับ
แต่ก่อนที่จะกินเนี่ยก็คือเขาดูรีวิวดูอะไรดูมาเยอะมาก แล้วก็มาบอกให้ลองแนะนำให้เรากิน
ครับ
เอาจริงๆแรกๆเลยคือ ก็บอกเขาว่าไม่กินหรอกเพราะว่าขนาดกินแผนปัจจุบันยังไม่ดีเลย แล้วอันเนี้ยมันเป็นสมุนไพร
ครับ
มันไม่น่าจะหายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ก็ยังไม่ได้เปิดใจที่จะกินในตอนแรกด้วยซ้ำ แต่พอดีว่าเขาเป็นคนทดลองซื้อมาให้เรากิน ก็เลยลองกินดูค่ะ
ครับ
ตอนเริ่มต้นน่ะทานตอนเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วทานเลย
อืม
อ่า ผสมน้ำ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าซื้อแก้วใส่ไว้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล
ครับ
แล้วก็ผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ดื่มก่อน ทีแรกคิดว่ารสชาติมันน่าจะไม่ได้เรื่องในความเป็นสมุนไพรอะ
เป็นขมิ้นเนาะ
ใช่ ขมิ้นอะยังไงมันก็ไม่อร่อย แต่พอเรากินแล้ว เอ้ย เออ มันอร่อยอะ
ครับ
มันก็มีรสเปรี้ยวๆ มันไม่ทำ คือมันไม่ได้มีภาวะที่ทำให้เรารู้สึกคลื่นไส้ เหมือนกลางคืนอะเรานอนทั้งคืนเนาะ แล้วพอตื่นมาจะเป็นคนที่ชอบปวดท้องเลย แล้วเราจะรู้สึกได้ยินเหมือนมีเสียงกรดอะค่ะ
ครับ
เสียงกรดของตัวเองในท้องมันมันได้ยินนะคะ
ครับ
ใช่ แล้วก็เลยเลือกที่จะเหลือกินแค่ตอนเช้าอย่างเดียว
อืม
เช้ามาคือตื่นขึ้นมาเราก็ผสมกินเลยอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าว เราค่อนข้างโอเค เพราะว่าเหมือนตอนที่เรากินยา เราหาหมอ เราปวดท้องเราแน่น มันไม่ย่อย มันมีกรดไหลย้อน ก็คือหาย หายเพราะว่ามันเป็นยาแผนปัจจุบัน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการหายของแบบ เขาเรียกว่าเหมือนหายระยะยาว เพราะว่าเราไม่ได้มีความกังวลกับการที่เราจะกิน ด้วยล่ะค่ะ หนึ่ง สอง ที่เห็นง่ายๆเลยคือกรดไหลย้อนเรามันไม่กลับมาแล้วอะค่ะ คือมันไม่ได้กลับ
อืม
เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเลยตอนนี้ ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเป็นมื้อหนักๆ ถ้าช่วงที่เป็นมื้อหนักๆ วันนั้นเราจะกินสองซอง ก็คือกินเช้าที่เรากินปกติอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าวันนั้นน่ะเรากินหนักหรือไปกินปิ้งย่างอย่างเงี้ย แล้วเรากลับมากินอันเนี้ยอีกซองอะ คือเราจะรู้เลยว่าตอนเช้าเราตื่นมาเราก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม
และกรดไหลย้อนเราก็
อืม
ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้กลับมาด้วยอะค่ะ
อื
ใช่ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอคือบางทีเรากินเยอะเราก็จะแน่น
ม
เหมือนมันไม่ย่อยอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
อันเนี้ยคือดีมากๆเลย คือระบบขับถ่ายเราตรงเวลามากเลยค่ะ ใช่ อันเนี้ยคือ happy มาก อันเนี้ยคือจริงๆ อันเนี้ยคือจริงๆที่ happy มากจริงๆเลยพอเรา เรากินไปสักสามกล่องอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราดี สามสี่ กล่องเงี้ย โอ๊ย มัน มันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยแนะนำเพื่อน
ครับ
ว่า เฮ้ย เรากินอันเนี้ย ไอ้ที่เป็นมาตั้งนานอะ ที่คุยกันประจำอะค่ะ มันเหมือนเป็นการอัปเดตโลกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แนะนำให้เพื่อนลองซื้อกิน เราก็แนะนำว่า เอ้ย มันกินแล้วมันดีนะ มัน เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นกรดไหลย้อนแล้ว
อืม
แล้วพี่ที่ทำงานที่พอดีว่าไปสัมมนาแล้ว ไปสัมมนาแล้วมีโอกาสคุยกันเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แนะนำให้พี่เขาซื้อกิน เขาก็บอกว่า เออ มัน เขาหาย หายจากกรดไหลย้อน
อืม
ซึ่งเขาเป็นแค่โรคเดียว คือกรดไหลย้อน
อ๋อ
เราอะจะรู้จักแค่ขมิ้นฟู่
ครับ
ถ้าอยากจะบอกว่าอยากให้ทางแบรนด์ทำอะไรก็สินค้าตัวอื่นคิดว่าในเมื่อตัวเนี้ยดีอะ ตัวอื่นใน ในแบรนด์เองก็น่าจะดี อยากให้แนะนำตัวอื่นๆ ทางช่องทางอื่น
อ๋อครับ
ให้ ให้ ให้มากกว่านี้เผื่อมีคนสนใจอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามตัวเองแล้วโดยตัวของขมิ้นฟู่อ่ะ มันดีอยู่แล้วค่ะ
อืม
และด้วยตัวการันตีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เรารู้อยู่แล้วว่างานวิจัยทางนั้นมันเป็นยังไงสำหรับคนในแวดวงการศึกษานะคะ
อ๋อ
เพราะโดยตัวเองที่ทำงานของมหาลัยเกษตร เราจะรู้อยู่แล้วว่าในมหาลัยมันมีการ อ่ะ วิจัยหรือศึกษาอะไรที่มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น อืม ดีเลิศค่ะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ หรือสิ่งที่เราคาดหวังมันดีกว่าสิ่งที่เราคาดหวัง
อืม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วสำหรับคำว่าสมุนไพรเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมาก
อืมครับ
แต่พอเราได้กินแล้วเราหายเรารู้สึกว่ามันเกินกว่าสิ่งที่เราคาดหวัง
อ๋อ
จึงมองว่ามันดีเลิศค่ะ